โอ้
ก็จริงๆแล้วถือว่า good normal ได้เลยเพราะว่ามันน้ำหนักตัวเราเยอะมาก
คือตอนนี้น้ำหนักตัวเรากดเยอะ
น้ำหนักตัวเรากดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วคนก็ที่เป็นล้านๆมากันเกิดตะคริวไหม
เป็น
เป็นตะคริวกันเยอะมาก นะครับมัดนี้
ยกตัวไม่ขึ้นในข้างเนี้ย
นะ งั้นการยืดกล้ามเนื้อ
มากระดูกแปดชิ้น
ถ้านอนคนหนึ่งในกรณีที่เขากระดกไม่ขึ้นขย่งไม่ขึ้นทำไง
นอน
นอนตะแคง
ถอดได้ถอด
นะครับ ท่านี้ปกติแล้ว gastroc เนี่ย
นะ
gastroc อยู่ตรงนี้ gastrosoleus 2มัด นะครับ เขาจะทำหน้าที่กระดกลง
ข้อ
เห็นไหม
อืม
ปล่อย จับตรงนี้ดูกระดกลงนี่เก่งขึ้นมา เห็นไหม กระดกลง นี้ถ้าเขาทำเขย่งไม่ได้ก็ให้เขาทำท่านี้ดู ท่านี้ก็เป็นท่าพัว ถ้าเขาไปได้เขาขยื่นได้ก็พัวแต่ถ้าไม่ขยับเลย องศาไม่ขยับเราก็ต้องมาคลำกล้ามเนื้อพยายามดันดูสิ ถ้ามีกล้ามเนื้อเก่งก็เป็น press
ครั้ง
ถ้าไม่เก่งเลยก็
Zero
zero เลยศูนย์เลย
Plantar flexion มี plantar
ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เจอเราก็เจอระดับ good normal fair เท่านั้นเอง
Ankle plantar flexion
มีอยู่คนหนึ่งคนไข้ผมอยู่คนหนึ่งเขากระดูกทับเส้นที่หลัง
plantar action
นะปรากฏว่าเขย่งไม่ขึ้นเลย
Ankle
Ankle
ข้อ
เขาเดินต้องเดินใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นช่วย เขย่งไม่ขึ้นเลยครับ
Ankle
นะครับแล้วทีนี้
Ankle plantar
มัดนี้ เราจะยืดได้ยังไง ฮะจะยืดได้ไง เท้าใครสะอาดบ้างเนี่ย อาจารย์จะยืดกล้ามเนื้อน่องใครมีถุงเท้าใครมีถุงเท้ามา
เท้าหนูจาน จานเท้าหนู จานเท้าหนู
อาจารย์จะ
จานเท้าหนูสะอาด
ไหนแล้วคุณ ยกได้ป่ะ
โอเค นะฮะ เราถ้าเราจะยืดส่วนใหญ่เรายืดสองมัดเลย
เราก็พายงัดเข้าไป
นะฮะก็พายงัด ถ้าเข่าตึง มันจะได้ gastroc ด้วยเพราะ gastroc มันยืดอยู่ข้างหลัง
อยู่เหนือเหนือเขา
แต่ถ้าเข่างอโทษที เข่างอแล้วยืดมันจะได้ soleus
ใส่กระโปรง
เพราะว่าถูกไหม
ส่วนเล็กคือด้านไหน
soleus อยู่ต่ำไม่ใช่ soleus อยู่ด้านหลังเนี่ย
ซีเรียส
แต่อยู่ต่ำกว่าถูกไหมเพราะ
อยู่ใต้เข่า
แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้ท่านี้เลยได้ทั้งสองมัด
ฟีโมล่า
ใช่ไหมได้ทั้งสองมัด
ฟีโมล่ากระดูก
นะปล่อยยืดปล่อย
โทรศัพท์ผมว่า
ทีนี้การหายืด คว่ำนอนคว่ำ
นอนคว่ำครับ
นอนคว่ำเอาปลายเท้าหลดขยับลงมา
ขนาดไหนนั่น
ลองขยับเลยทีนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อแล้วนวดด้วย นะถ้าคนไข้อยู่อย่างนี้ปกติเรานวดอย่างนี้ก็ได้
ไม่มัน
มันหย่อนใช่ไหมเห็นไหมมันหย่อน
มัน
นะเราก็ ดันไป ดันปลายเท้า ให้ตึงเห็นไหม ใช้ ขาของเราเป็นประโยชน์แล้วก็ไล่ดูเห็นไหมตึงขึ้นมา
อืม
ถ้า gastroc เนี่ย
แข็งแรง
มันจะเกาะมาที่หัวตรงนี้ข้ามเลย นี่ไงปื๊ดปื๊ดขึ้นข้ามมานี่ นี่ไง ข้ามมานี่นะครับหรือจะกด
พี่อุ่นค่ะต้องค่ะพี่อุ่นค่ะ
จะเก็บ จุดนี้ด้วยซ้ำ ลึกๆเห็นไหม ข้ามมาแล้วแต่ถ้า soleus มันอยู่แค่นี้ soleus ก็จะอยู่แถวนี้ นะมันอยู่แถวนี้
นอนคว่ำหัวนอน
นี่ไง นี่ไงแผงเส้น ปวดไหม
ปวดค่ะ
นี่ไงปวดเนี่ยนี่ไงเนี่ย
รัดกระดูก
บางทีมัดเขาใหญ่เนี่ย
ปวดกระดูก
มันจะแบ่งเป็นมัดย่อยๆอาจจะเกิดการเกร็งตัวที่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้
มีอะไรนะ มีอะไรนะ
งั้นการ feeling การหา
มีอะไร
trigger point สำคัญ
มีอะไร
นะ นี่ปวดไหมนี่
มีเยี่ยว
เนี่ยลูกเป็นลูกขึ้นมา
มีเที่ยวเรือโรเตชั่น
แล้วก็กดเบาๆกดคลายกดคลายเป็นท่ายืด
แล้วก็อะไรรีเฟคชั่น
เห็นไหมเราจะดันปลายเท้าเขากระดกลงไป
รีเฟค
ไอ้กระดกขึ้นโทษทีกระดกขึ้น
รีเฟคชั่นใช้อะไร
นะ
อืม
แผ่น
แล้วก็นวดคลายในท่านี้ก็ได้
ซี
หรือถ้าเจอบางคนมีอาการปวดหรือแข็งลึกๆก็ต้องไล่ต้องกดลงไป
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมนี่
เออ
นี่ปื๊ดเลย
ใช้อะไร What is it
อุ้ย เจ็บอ่ะ
S
ว่า
หรือบางคนก็จะเป็นบางคนอักเสบที่เอ็นร้อยหวายเลยก็มี
ปวด
นะฮะแล้วก็จุดรอยต่อกล้ามเนื้อตัวนี้จะมีรอยต่อระหว่างเอ็นร้อยหวายจะขึ้นมาระดับนี้ครับ
โอ้ย
จุดรอยต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับเอ็นจะเป็นจุดที่เจอปัญหามากเหมือนกัน
เจ็บ
เพราะตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อแล้วเปลี่ยนเป็นเอ็นเลยเห็นไหม
โอ้ยเจ็บ
สภาพเนื้อเยื่อมันไม่เหมือนกันเพราะรอยต่อตรงนี้ก็จะเป็น
กล้ามเนื้อ แก
ใช่แหวกให้เห็นเลย
มีความสามารถ
ปวดไหม
ลมเดินสะดวกมันมีมาตรฐาน
ปวดไหม ตึงไหม
ตึงค่ะอาจารย์
เนี่ยรอยต่อเห็นไหมมันเป็นกล้ามเนื้อแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นเอ็นมันช่วงรอยต่อระหว่างกล้ามเนื้อกับเอ็น จะเป็นจุด weak point ได้เหมือนกัน นะฮะ
เจ็บมาก
ลมเดินสะดวก
แถวทางไหนวะ
จุดเดียวอ่ะ
ของอะไร
ไม่รู้
อินลา
ฝ่าเท้า ไม่รู้
เป็นไง
วิ่งลงฝ่าเท้า
ไม่รู้
วิ่งลงฝ่าเท้าเลย
เขาปวดทั้งห้านิ้ว
ปิงคลา
เห็นไหม
เฮ้ยลองมั้ง
มองแล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นกาลทารี
อยากรู้
นะเส้นกาลทารีซึ่ง วิ่งไปกระจายที่นิ้วของแผนไทยเรา
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราหารายละเอียดมากกว่านั้นนี่เราอาจารย์หาปั๊บเนี่ยเจอเส้นแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ไงเนี่ยตึงขึ้นมาเหมือนกีตาร์เลย
ค่ะ
กดเข้าไป โอเคทีนี้ถ้าจะเอ็กซ์ไซส์ล่ะ เอ็กซ์ไซส์ท่าไหน
ท่าเมื่อกี้
ก็เขย่ง
กลัวแปะ
ท่าครัว
ท่านี้แหละเขย่งขึ้นลง นะให้กล้ามเขาแข็งแรง เขย่งขึ้นลง
ไหนวะเนี่ย
นะ
โอเค
โอเคป่ะฝึก